ให้มันตรงข้ามไหมจะแต่งเป็นแอเรียลพ่อ
ไปก่อนละ
คอยดู
ว่า
เอ็กหาผมแอเรียลเฮ้ยมีอะไรแปลกใหม่พ่อ เอ็กจะไม่แต่งเป็นแอเรียลที่เขาบอกแต่เอ็กจะแต่งเป็นเอลซ่า <laughs> นางเงือกเอลซ่าพ่อนางเงือกน้อยเอลซ่า นี่พ่อแต่งเป็นเอลซ่าก็แล้วกัน ไม่เอาดีกว่าไอ้กลัวมันผิดโจทย์แล้วไม่ชนะ ไม่ชนะแน่นอนถ้าแต่งเป็นธีมอื่นโจทย์อื่น แอเรียลเขาผมยังไงอะพ่อ แอเรียลผมยังไงไม่รู้ครับ
แดงป่ะ
แต่ว่ามันไม่เจอผมที่มันใช่อะครับ ผมไหนมันคล้ายโอ้ยต้องรีบแล้ว อะ ผมนี้ก็ได้ ถือว่าได้อยู่นะ อยากจะอยู่มันร้องยังไงนะเนี่ยอยากจะอยู่กับผู้คนบนบก อยากจะอยู่กับผู้คนบนดินใช่ปะ ใครรู้บอกด้วยนะ นี่ แอเรียลหน้าตาตกใจ ฉันอยู่บนบกแล้วฉันมีขาแล้วฉันมีขาแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะนี่ พ่อแม่ผมเรนโบว์อีก ไอ้ลอกเลียนแบบเอ้ย แอเรียลนมเขาเป็นยังไงนะพ่ออุ๊ยเราอย่าเรียกนมดีกว่าเราเรียกเติร์ดเขาเป็นยังไงนะพ่อเติร์ด
นี่
มันเป็นยังไง
มีเปลือกหอยปัง
สีอะไรอะพ่อ
สีแดง
สีแดงเหรอเนี่ย สีแดงหรือสีอะไร สีม่วงมากกว่ามั้งอะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้อะ จำไม่ได้อะ พี่คิดว่าใส่อันนี้ไปก่อน ช่างหัวมันพ่อเราช่างมันไป นี่พ่อ แล้วก็เขาจะหางสีเขียวๆใช่ปะ
เออ
นี่ น่าจะแต่งเหมือนสุดแล้วแหละเท่าที่เคยเจอมา พ่อไอคิดว่าพ่อมักง่ายมากเอาผมเรนโบว์ขนาดนั้นไม่อยากจะเปลี่ยนชุดใช่ไหม
เออ
อีกรู้นะ
ไม่
เดี๋ยวนะพ่อ แอเรียลของโอ้โห พ่อแอเรียลอีกยังแบบ original ยังหาอุปกรณ์ก่อน
ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าเห็นจ้า นี่ ต้องมาใส่ออร่าด้วยพ่อเข้าใจปะ มันจะต้องมีออร่านิดนึง เฮ้ยพ่อ มีดอกไม้ด้วยแล้วกันนี่แอเรียลให้ดอกไม้ ของมนุษย์พ่อไม่เอาออกไป แล้วแอเรียลก็โดน ทำลายของมนุษย์ใช่ไหม อุ้ยมันจะมีอะไรในน้ำบ้างไหมอะดูดิ ไม่เจอโอ้โห มีบิดรูทด้วยอะ บิดรูทใช่ไหมไม่แน่ใจบิดรูท อุ้ยไม่เอาไอ้คิดว่าแต่งแค่นี้ดีกว่าพ่อ
เพราะว่าพอแล้ว
แล้วมีดอกไม้อันเดียว พ่อเป็นไง อีกเหมือนกว่าพ่ออีกพ่ออะไรของพ่อ
เดี๋ยวเราไปชันกันดีกว่า
โอ้โอ้พ่อ ผมอีกคือมันไม่ปิวเลยอะดูดิ พ่อของพ่อมันปิวไหมอะผมอะ
ฟิวเลย
พ่อไอ้ถามก่อนเราอยู่บนบกเราว่ายังไงอะ พ่อบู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  ดูก่อนจะหมดเวลาภายใน30วิก็แล้วกันเนาะไม่มีปีกใบไม้อะเอาปีกใบไม้ด้วยก็แล้วกัน เอาดูปีกอีกดิ
ใบไม้
บอกเลยนะว่าชนะแน่นอนเชื่อมั่นในตนเอง เดี๋ยวเราจะเอามันโอ๊ยขนาดเท่านี้ก็แล้วกันนะ นี่พ่อผมอีกเอาแบบขนาดนี้เลยก็ได้โอ๊ยเดี๋ยวนะโอ๊ย
โอ้ยไปแล้ว ติด
มันสามารถขยายผมได้เลยขยายมาประมาณหนึ่งพ่อ ปารีสฝรั่งเศส ปารีสคือประเทศเหรอ
เปล่าเมืองปารีสก็คือฝรั่งเศส
อ๋อ ประเทศน่าจะเป็นประเทศที่ดังอุ้ยอีกคนแรกอีกแล้ว
ว้าว
ทำไม แข็งขนาดนี้
เออ
อีกลืมกด
อะไรอ่ะ
อีกปรับไอ้ผมมันใหญ่ขึ้นแล้วอีกลืมกดเรียบร้อยอะมันก็เลยแข็งทื่ออย่างเงี้ย
<laughs>
ดูดิ อ้าววอเตอร์แมน โอ้โห ให้4 ดาวได้ป้าไม่เหมือนอ่ะ
เอ้ย
เออ5 ดาวก็ได้อะ แอเรียลบ้าอะไรของเธอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอเคให้อาดาวโหเมื่อกี้แอบจะเล่นแบบอะไรนะแบบจะให้4 ดาว5 ดาวดีกับพ่อดีไหมนะ
อะไรอะเราอ่ะ
ฮะ
ชอบแกล้งพ่อ
เดี๋ยวนะพ่อ มันนางเงือกตรงไหนอะไอแอเรียลผิดโจทย์ไม่ให้คะแนนดีกว่า
ไม่เขาไม่ได้บอกนางเงือกเขาบอกว่าใต้มหาสมุทรแอตแลนติกไม่จำเป็นต้อง
มันเออร์ซูล่าหรือเปล่า
เออ
โอ้โห นางฟ้าธาตุน้ำมันถือว่า ก็ยังไงอะ
เออก็พอได้
มันให้2 ดาวอะ ถือว่าเอาความสวยความงามเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะทุกคน ต่อไป คนนี้ มัน <coughs> หัวเราะมาด้วยดูดิ
เออ
อ่ะให้1 ดาวมันไม่ค่อยสวยมันไม่ค่อยแบบ ใต้น้ำแอตแลนติกอะไรเลย คือมันไม่ค่อยเข้ากันเลยทุกคน ไม่ค่อยแอตแลนติกแอตแลนติกแอตแลนติกเลย และผู้ชาย
อ้าวไม่มี <laughs> เราไม่ได้เลย
อีกแอเรียลอีกเป็นแอเรียลนะ หรือว่าเขาไม่ได้หมายถึง
ใช่มันไม่ใช่
พ่อเป็นคนคิดก่อน
เอาก็ลุงเอาตามทำไมเอาเราสอนเราสุดท้ายเลย
ตายแพ้ โอตาสุดท้ายต้องได้แน่นอนมันจะแบบมันจะยากจังในการได้1 ใน 3อะพ่อ ยากอ่ะเนี่ยครอบครัวป๊อกกี้อย่างเราและคนที่ชื่อว่ามิวนี่ไงพ่อคนที่แต่งเมื่อกี้ที่เราเห็น รอบต่อไปไม่พลาดแน่ นะ นี่อีกลุ้นนะว่าตาต่อไปจะเป็นยังไงพ่อ แน่นอนว่าอันดาแน่เลยพ่อ
เออ เป็นอะไรเนาะโจทย์ต่อไป
เริ่มเกมต่อไปได้เลย สุ่มสไตล์ ไม่ต้องสุ่มแล้ว ยินดีต้อนรับสู่แฟชั่นที่มีชื่อเสียงเร็วๆอยากเล่นฉันพร้อมสำหรับวันหยุด
เย้
เดี๋ยวจะแต่งมันวันหยุดเลยพ่อไม่รู้ว่าจะแต่งได้หรือเปล่าแต่ขอให้แต่งได้คุณมีเวลา4 นาทีในการสร้างชุดโอเคจัดไป หาเป็นบรรเลงให้หน่อยเริ่ม
เออเออเออ
มันบรรเลงตรงไหนอ่ะโห ช็อต feel มาก วันหยุดเหรอ ผมสำหรับวันหยุดต้องมัดอย่างเงี้ยแน่นอนพ่ออีกรู้ <laughs> เดี๋ยวนะพ่ออยากให้ผมมันมีแบบปล่อยด้วยด้านหน้าอย่างเงี้ยหรือยังไงดี เอ๊ะจะดีไซน์ทรงผมใหม่ให้มันไม่เหมือนใครอ่ะพ่อดูดิ เอ๊ะอยากให้มันสร้างสรรค์ไง มันต้องสร้างสรรค์เข้าใจบ่ อุ๊ย มันยังไงดีอ่ะ ไอ้คิดไม่ออกเลยจะเอายังไงอ่ะแต่ว่าตรงตัว เอาแบบนี้ก็แล้วกันอะผสมเอลซ่ากับมัน ยังไงดี holiday holiday อย่างเงี้ยอะ
นึกไม่ออกเลย
อีสุ่มๆมั่วๆไปก่อนไม่ค่อยเก่งอะแบบเนี้ย ตาท้ายมันแย่มากเลย ต้องหน้าแบบ holiday หน่อยพ่อ holiday มันยากอ่ะ งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน มันยากจังเลยในการสุ่มแต่งตัวในการอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ยพ่อดูดิ พ่อเปลือยกายเลย มีชุดไหนมัน holiday บ้างไหม บางชุดก็เตรียมพร้อมให้เราบางชุดก็ไม่เตรียมพร้อมให้เราเลย อีกได้แล้วพ่อ อีกได้ชุดของตานี้ อีกได้เรียบร้อย เดี๋ยวนะ
ได้แล้วหรือ
อีกได้แต่ว่ามันดูแปลกไหมผมอีกอะพ่อ อ้อ พ่อดูผมอีกเอลซ่ากับ
เออมันซ้อนกันมาผมอะ
เอ๊ะเอามันซ้อนกันนะพ่อมันจะได้ดูสวย เอ๊ะต้องเอาความทึ่งหน่อย holiday มีกระเป๋าไม่น่ารักเลยไม่เท่ด้วย มันไม่แบบ เราจะไม่เอาเวทมนต์เราจะเอาธรรมดาแต่ผมมันดูเป็นสีเวทมนต์ ก็ขอได้ไหมนะ เดี๋ยวผมไม่ใช้ก็แล้วกันเนาะหรือยังไงดีหมวกอะ หมวกดีไม่ใช่ผม อันนี้มันดูแปลกๆไหมมันนาย ตานี้มันยากจังเลยพ่อ
อืม
โหหรือว่าเขาบอกเราต้อง เรา จริงๆ เราเข็ดแล้วพ่อการเป็นอะไรนะ fashionista pro model celebrity fashion famous อะไรเนี่ยไอ้เข็ดแล้วไอ้จะไม่มางานนี้อีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้สิลูก มันท้าทายเรา ท้าทายเรา
ท้าทายตรงไหนโคตรแย่เลยพ่อดูดิ เฮ้ยนี่พ่อเจอผีเสื้อแล้วไอ้หมีจะเอาผีเสื้อมา
เสร็จแล้ว
ไอ้เสร็จแล้วเหมือนกัน ยังต้องมีกระเป๋าอีกดูดิพ่อ ของเยอะจริงๆดูดิพ่อ โอเคหวังว่าจะดีนะ นี่พ่อมีไอติมด้วยก็แล้วกัน หยิบดิ นี่พ่อ
อ่ะ
ไปเที่ยว holiday ซื้อไอติมเอาไว้นะพ่อ
อ่ะ
ว้าว <laughs> พิธีกรอะไรคะ คุณเจ
<laughs>
คุณเจ นี่มันเจชัดๆพ่อวิกสิ ข้างๆพ่อเป็นไง
ไม่ชิวอ่ะ
พ่อ อีกไม่มั่นใจว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าแต่ดูผมที่แสดงอีกมัดอีกทำผมทำเปียด้านหน้ามัดผมด้านหลังอีกมีหลายเส้นผมมีมากกว่า500,000เส้นผมพ่อ
เออ รายละเอียดเยอะจังเลย
อีกเอาหลายรายละเอียดพ่ออีกละเอียดคนข้างๆไม่แน่ใจนะว่าจะโอ้
วินเนอร์บอนสวรรค์
winner ไม่ใช่ winner อีกลุ้นแล้วว่ะไม่แน่ใจไม่มั่นใจด้วย ขอได้ที่หนึ่งได้โปรดขอที่หนึ่งได้โปรด ได้โปรดได้โปรดได้ไหม เรนโบว์ป๊อกกี้คือคนแรก และเกมมันจะบั๊กอย่างนี้เนี่ยแหละ นี่น่ารักไหม ว้าว แต่คนต่อไปแต่แม่นี่เรามาถึงเราต่อกันอย่างเงี้ยตลอดเลยพ่อ
อืม
เจ๊ไปเที่ยว
<laughs>
เจ๊แต่งตัวอะไรในวันเที่ยวคะ เพื่อนน่าจะให้สัก3 ดาวแล้วมั้งพ่อ
อืม
ไม่เป็นไรนะ
แต่ว่าลงกัน
เฮ้ยคนนี้ชื่ออะไร อุ๊ย ไปเดินแบบอะไรอะคะ เนี่ยเราก็มาเดินแบบ เหมือนเคป๊อปอะพ่อ เหมือนเคป๊อปให้3 ดาวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะมาเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย เหมือนทุกคนจะไม่มาเที่ยวเลยอะพ่อ อ่ะคนต่อไปคุณมิก
งานเลี้ยงไหนเนี่ย
พ่อมันใช่ไหมอะมันไม่น่าใช่แล้วมั้งอะ3 ดาวย้อมใจเป็นกำลังใจ มันไม่ใช่จริงๆอะมันไม่ใช่เลย คนนี้จะใช่ไหม คนนี้จะใช่ไหมเอาไม่อ๋อ ได้อยู่ให้3 ดาวก็แล้วกัน มาเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน อีกลุ้นมากเลยอะพ่อ ชิวๆเอาไว้ว่าจะชนะหรือไม่ตาสุดท้ายเนี่ย
อ่ะ
โอ้ และนี่คือรอบตัดสินแล้ว อะไรอะ พ่อ
นี่ได้ที่สองนั่นไง
เดี๋ยวแล้วพ่อหยุดก่อนพ่อหยุด stop ที่
เออ
ทุกคนหยุด stop ก่อน เดี๋ยวนะขอเดี๋ยวคิดพูดเดี๋ยวนะไอ้แต่มันหยุดมันเหมือนมันหยุดแล้วนะพ่อ holiday โอ้โห
ที่สี่เลยอ่ะดู
อะไรอะงง
<laughs>
อะไร เดี๋ยวนะนี่พวกแกให้ดาวกันยังไงกันพวกแก ให้ดาวกันยังไงพ่อไอ้ขอถามคือมันไม่สมจริงมันไม่ใช่เรื่องจริง ก็คือ เดี๋ยวนะ
อะไรล่ะ
ใครเจอประสบการณ์แบบนี้บอกมาใต้คอมเมนต์ถ้าเกิดคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า
อ่า
อะไร ว้า